เปิดเบื้องหลัง เอ็ม วี ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก Kaykai Salaider เกิดเหตุดาวตกเสียงดังสนั่นลั่นฟ้าเมื่อเย็นวานนี้ฮ้อยยะ ฮ้อยยะแปลว่าอะไรกับคำสุดฮิตคำนี้ สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผมไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับฮ้อยยะแปลว่าอะไร ก็คือก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เราได้ปล่อยคลิปไปนะครับในเป็นในช่วง premiere นะครับก็มีคนนะครับทั้งคอมเมนต์ทั้งแชทนะครับระหว่างที่เราทำการปล่อยคลิปนะครับว่าฮ้อยยะฮ้อยยะฮ้อยยะเต็มไปหมดครับผมก็เลยคิดว่า มันคืออะไรวะทำไมพิมพ์ฮ้อยยะกันจังเลยฉะนั้นนะครับเราจึงไปหาคำตอบไปให้ครับว่าคำสุดฮิตที่เรานักเรียนพูดติดปากกันในช่วงนี้มันมาจากไหนครับผมก็คือฮ้อยยะนั้นมีมานานมากแล้วครับตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด แต่เพิ่งจะมาฮิตในประเทศไทยในช่วงนี้โดยคำว่าฮ้อยยะนั้นนะครับมาจากคำว่าโฮยะโดยการใช้จะใช้ในขณะที่กำลังมีเรื่องเจ๋งๆเกิดขึ้นโดยส่วนมากจะใช้กันในกลุ่มเพื่อน
Can I get a Hoya? Hoya.
โดยผู้ที่ทำให้คำนี้นะครับกลายเป็นที่โด่งดังก็คืออริสาไวโอเลตครับดาว ไอ จี และ Y ตัวอย่างการใช้ฮ้อยยะนะครับก็แบบ
Can I get a Hoya? Oh yeah. Hoya.
Can I get a ฮ้อยยะ คนก็จะตอบว่าฮ้อยยะ
Can I get a Hoya?
อลิสาไวโอเลตนะครับเขาเป็นใครนะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับซึ่ง สามสี่ ปีที่แล้วนะครับเขาเคยเป็นแฟนของแจ็คพอนั่นเองครับผม
Can I get a Hoya?
แล้วก็มี เอ็ม วี ออกมานะครับแล้วก็คำว่าฮ้อยยาเนี่ยไปปล่อยใน เอ็ม วี ต่างๆด้วย
Reflection like a mirror is. Wanna flex on my wrist, I put some ice on it. I wanna.
และนี่นะครับก็คือที่มาของคำว่าฮ้อยยะ <laughs> และไปที่เสียงปริศนาดังลั่นปทุมธานีทำบ้านสั่นสะเทือนคาดว่าเป็นดาวตกระเบิดกลางอากาศ อู้เมื่อวันที่ หก สิงหาคมเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีประชาชนจำนวนมากแจ้งว่าได้ยินเสียงเหมือนฟ้าร้องดังสนั่นเป็นพื้นที่วงกว้างแถบแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนนทบุรีพระรามสองได้ยินเสียงดังระเบิดปริศนาคล้ายระเบิดหนึ่งครั้งบางบ้านถึงกับรู้แรงสั่นไหวได้ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเกิดขึ้นจากอะไรมีที่มาจากที่ใดนอกจากในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีแล้วจังหวัดใกล้เคียงอย่างกรุงเทพและอยุธยาก็มีได้ยินเสียงดังกล่าวเช่นกันทางด้าน Twitter ของ มิสเตอร์ วี โอ พี นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติระบุว่ามีหลายคนทวิตถามว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่ารู้สึกสั่นไหวในกทม ผมดูกราฟแล้วไม่มีนะแรงสั่นสะเทือนอาจจะมาจากดาวตกที่คุณเพิร์สนะครับถ่ายภาพเขม่าที่เหลือไว้ได้มีเสียงดังคล้ายฟ้าร้องช่วงราวๆห้าโมงดาวตกพวก fireball นี้จะแตกตัวบนฟ้าในบางครั้งเกิด shock wave เสียงดังคล้ายฟ้าผ่าและมีแรงอัดอากาศออกมาทำให้เกิดกระจกหน้าต่างบ้านลั่นได้โดยทางดร.สรัน ไปศยจินดาผอ.สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับองค์การมหาชนสรรระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดจากดาวตกเมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกจึงเกิด shock wave ซึ่งไม่มีอันตรายและนั่นนะครับก็คือดาวตกนั่นเองครับผมแล้วก็ไปที่เปิดเบื้องหลัง เอ็ม วี เรื่องของฉันจะฝันว่าอย่างไงของ KaykaiSalaider ครับคือ KaykaiSalaider นะครับได้ปล่อย เอ็ม วี นะครับและตอนนี้นะครับก็มียอดวิวกว่าสองล้านกว่าวิวแล้วนะครับผมโดยเพลงนี้ชื่อว่าเรื่องของฉัน
มันเรื่องของฉันจะฝันว่ายังไง ใจก็ใจของฉัน ใครจะทำไม
และล่าสุดนะครับเขาก็ได้ปล่อยคลิปนะครับเบื้องหลังแล้วก็ให้เรานะครับเข้าไปดูการทำงานของเขานะครับในกว่าจะออกมาเป็น เอ็ม วี นี้ว่าต้องทำงานกันหนักแค่ไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
โอ้โห มันเกินไปนิดนึง ใจก็ใจของฉัน ใครจะทำไม
รวมไปถึงนะครับ เอ็ม วี นี้นะครับได้โปรดิวเซอร์ชื่อดังอย่างนีโน่นั่นเองนะครับมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าเพลงก็สนุกสนานสมวัยนะครับโดยใต้คลิปเบื้องหลังนะครับเขาก็ได้โพสต์แคปชั่นที่ว่าคลิปเบื้องหลังมาแล้วค่ะเปิดดังๆฟังเพลินๆเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เก๋อยากลองทำเองดูไม่มีสปอนเซอร์เพราะสปอนเซอร์ตัวเองหมดเลยทั้งเพลง ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยความตั้งใจอยากลองทำเพลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังขำๆไม่ต้องคิดอะไรมากเปิดฟังตอนไหนก็ได้เปิดบ่อยๆเผื่อตรงกับชีวิตของใครพี่อยากจะทำอะไรก็กลัวไปก่อนบอกเลยเก๋เคยเป็นแบบนั้นจะว่าเคยก็ไม่ได้เพราะบางเรื่องเก๋ก็ไม่ถนัดก็ต้องมีกังวลกันบ้างเป็นธรรมดาแต่ฝึกได้ค่ะแต่เก๋ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนผ่านไปได้เมื่อไหร่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมสู้ไม่สู้สู้ฮ่าฮ่าเล่นเองตอบเองอีอีเชื่อว่าเราทำได้เพราะถ้าไม่เชื่อจะมีเครื่องบินได้ไงพาม อะไรวะนี่ก็คือเพลงเรื่องของฉันนะครับจาก KaykaiSalaider พาวบายนีโน่ครับผม KaykaiSalaider นะครับมีผู้ติดตามกว่า สิบสามจุดแปด ล้านคนแล้วครับจะขึ้น สิบสี่ ล้านแล้วโอ้โห ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับ สิบสี่ ล้าน sub ครับผม เก่งจริงๆเก่งจริงๆเก่งจริงๆอ่ะแล้วไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่าครับกับช่วงข่าวดีๆนะครับกับ Microsoft ประกาศเปิดตัว Project xCloud ที่จะเป็นเทคโนโลยีการเล่นเกมบนเซิร์ฟเวอร์ Cloud โดยระบบนี้นะครับจะใช้งานสำหรับผู้เป็นสมาชิก Xbox Game Pass Ultimate ครับโดยจะเริ่มให้บริการในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ต้องรอดูกันว่านะครับ Project xCloud นี้จะมาเปลี่ยนแปลงการเล่นเกมด้วยระบบ ข่าวอย่างไรบ้างในวงการเกมครับสำหรับ Project xCloud และไปที่ Apex Legends Season หก Boosted Run Trailer ครับ เดินทางกันมาถึง Season หก นะครับสำหรับเกม Apex Legends นะครับ มีตัวละครใหม่มาด้วยนะ ก็ต้องรอติดตามกันเลยนะครับว่า Apex Legends จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างสำหรับ Apex Legends Season หก นี้ครับผม และก็ตามกันมาติดๆครับสำหรับ Call of Duty Modern Warfare Warzone Season ห้า Battle Pass Trailer ครับผม ก็คือตอนนี้นะครับ Call of Duty Modern Warfare นะครับ เปิดให้เล่น Season ห้า กันแล้วนะครับ และอีกอย่างนะครับ สามารถเล่นแบบ Cross Play กันได้ด้วยนะสำหรับ Call of Duty Modern Warfare Warzone ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ และไปที่เรื่องราวต่อไปเลยกับแฟนจีนทุ่มทุนส่งรูป JENNIE Blackpink ขึ้นดาวเทียม ฉลองวงครบรอบ สี่ ปี โปรเจกต์ฉลองวันเกิดและวันครบรอบต่างๆของศิลปินจากแฟนคลับนะครับ มีมากมายหลายรูปแบบนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ จะมีตั้งแต่แจกที่ครอบแก้วในร้านกาแฟ ซื้อโฆษณาในออนไลน์ Instagram YouTube ซื้อป้ายโฆษณาตามรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดิน ซื้อป้ายโฆษณาขึ้นตึกบิลบอร์ดหัวเมืองใหญ่ๆ ล่าสุดครับ สร้างความฮือฮาในไทยเป็นกรณีที่แฟนคลับชาวจีนทุ่มเงินหลักล้านครับ ซื้อโฆษณาทั้งขบวนรถไฟฟ้าในประเทศ เพื่อฉลองวันเกิดให้กับแทยัง เอ็น ซี ที ครับผม แต่ถ้าคิดว่าขบวนรถไฟฟ้าทั้งขบวนหรือป้ายโฆษณาที่ไทม์สแควร์ในนิวยอร์กยังไม่ยิ่งใหญ่พอนะครับ ล่าสุดกลุ่มแฟนคลับชาวจีนของ JENNIE Blackpink ครับที่เรียกว่า JENNIE BAR มีโปรเจกต์สุดล้ำฉลองครบรอบวง BLACKPINK ที่เดบิวต์มาแล้ว สี่ ปี เตรียมส่งรูปของ JENNIE ครับ ขึ้นไปแสดงบนจอของดาวเทียมนอกโลกที่มีชื่อว่า Ladybug วัน และจะมีการบันทึกภาพส่งกลับมายังโลกอีกด้วย โดยทาง space dot co นะครับ อธิบายเพิ่มว่าภาพของ JENNIE จะถูกแสดงอยู่ภายนอกของดาวเทียม และน่าจะมีการถ่ายภาพเซลฟี่ตัวดาวเทียมที่แสดงภาพ JENNIE โดยมีโลกเป็นพื้นหลังส่งกลับมายังโลกด้วย นอกจากนี้นะครับ ตัวดาวเทียมยังสามารถกระพริบแสงให้ตัวยานกลายเป็นดาวจำลองได้อีกด้วย ทั้งนี้นะครับ ข้อความนี้เป็นไอเดียหลักของโปรเจกต์นี้จากแฟนคลับชาวจีนคือ Among all the stardust and galaxy the only one in my eye is you แปลว่าท่ามกลางหมู่ดาวนับพันและกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ที่อยู่ในสายตาของฉันมีแค่เธอ หวานจริงๆครับผม พร้อมทั้งชี้แจงเหตุผลที่ทำโปรเจกต์นี้ว่าอยากให้หญิงสาวที่พวกเรารักรู้สึกมั่นใจว่าเธอจะได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด โอ้โห ขอแสดงความดีใจกับเจนนี่Blackpinkด้วยนะครับที่มีคนรักขนาดนั้นจะมีคนทำให้ลิซ่าบ้างไหมนะลิซ่าเนี่ยอาจจะส่งไปดาวอังคารเลยก็ได้นะ <laughs> เพราะคนรักเธอก็เยอะเหมือนกันนะครับก็เตรียมชมภาพของ JENNIE นะครับจากดาวเทียมนอกโลกกันได้ที่ Twitter ของ China JENNIE BAR ในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยชอบข่าวไหนคลิปไหนอยากให้เราทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีคลิป สวัสดีครับเฮ้ ถูกแล้ว เตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด <laughs> และนี่นะครับก็คือที่มาของคำว่าฮ้อยยะ <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่ละครับผม ฮ้อยยะนะครับ โอ้ยคุณจะอ่านข่าวจบไหมเนี่ยอ่ะ